เรือนแพ สุขวิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน
เพน ผิดแล้ว
อ๋อจ้ะ
โอ๊ย นี่นี่นี่หยุดหยุดหยุดพอเลยพอเลย เดี๋ยวก็เย็บมือกันพอดีหรอก โอ๊ยโอ๊ยเพน อุ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอะ เจ็บไหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะสอน
เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเพน วันนี้ดูเหม่อๆทั้งวันเลยนะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ไม่มีอะไรจริงๆจะอับสอนเธอกลับไปทำงานเถอะ หรือว่าจะไม่สบาย
เพน รีบไปไหนรอด้วยสิ เพน เพน รีบไปไหนเนี่ย เพนรอฉันด้วยสิ เพนว้าย ว้ายว้ายว้ายป้าขอโทษจ้าขอโทษจ้า เพน
หมดแล้ว
ขอโทษจ้าเดี๋ยวช่วยเก็บนะจ๊ะ
พี่แก้วจ๊ะ พี่แก้ว พี่แก้วอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
อ้าวเพน ท่าทางแปลกๆมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าจ้า พี่แก้ว กับพี่รินล่ะจ๊ะ
ไปไหนก็ไม่รู้แต่เช้าแล้ว เพ็ญมาก็ดีแล้ว พี่กำลังจะไปเก็บบัวให้นภรพอดีเลย ไปด้วยกันสิ พี่มีเรื่องจะคุยด้วย ท่าทาง เพ็ญเหมือนไม่ค่อยอยากจะคุยกับพี่เลยนะ ดูเหมือน เพ็ญคงอยากคุยดอกบัวมากกว่าแล้วมั้ง
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจ้ะพี่เจน เพ็ญก็แค่ไม่รู้ว่าเพ็ญจะพูดอะไรนะจ๊ะ พี่เจนบอกว่าพี่เจนมีเรื่องจะคุยกับเพ็ญ เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ทุกเรื่องนะจ๊ะ พี่อยากคุยกับเพ็ญทุกเรื่อง พี่อยากให้เรารู้จักกันมากกว่านี้ เอาอย่างนี้นะ พี่อนุญาต ให้เพ็ญถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับตัวพี่
พี่เจนแล้วก็ พี่รินพี่แก้ว รู้จักกันมานานแล้วเหรอจ๊ะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะจ้ะ เพ็ญเชื่อไหม เด็กๆนะ พี่ไก่แก้วเนี่ยต่อยกันแทบทุกวันเลย และทุกครั้งนะ ไอ้ลิงก็จะต้องเป็นคนห้าม บางทีเนี่ย ไอ้ลิงมันจะถูกลูกหลงทั้งของพี่และของไอ้แก้วเลย
แล้วพี่เจนกับพี่แก้วทะเลาะกันเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ไอ้แก้วมันชอบหาเรื่องนะ เด็กๆอ่ะไอ้แก้วมันซนมากเลยนะ นี่ขนาดไก่หลวงพ่อนะ ไอ้แก้วมันยังเคยชวนพวกพี่เนี่ยไปจับย่างกินกันเลย พวกพี่เลยโดนหลวงพ่อเฆี่ยนด้วยก้านมะยมแทบทุกวัน เด็กๆเนี่ย พวกพี่มีความสุขกันมากเลย
แหมพี่เจนก็พี่พูดอยู่กับว่าตอนเนี้ยพี่ไม่มีความสุขอย่างนั้นแหละ
พี่มีความสุขสิ พี่มีความสุขมาก โดยเฉพาะตอนนี้
เราไปเก็บบัวตรงนู้นกันเถอะจ้ะ
ชยโย ไม่มีใครหิ้วเลย ข้าจะมีเพื่อนเป็นนักมวยราชดำเนินแล้วเว้ย ไอ้แก้ว ข้าดีใจด้วยนะเว้ย กอดทีเว้ย
พอแล้วไอ้ลิน อายเขา ข้ายังไม่ได้เป็นซะหน่อย
อายอะไรวะ
เออ แล้วเองอะ ครูกิติว่าไงบ้าง
อ๋อ ข้ายังไม่ได้เจอเลยว่ะ เลยเสียเที่ยวเลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน วันหน้ายังมีวันนี้ไม่ได้เจอพรุ่งนี้ก็ต้องเจอถ้ายังไม่เจออีกนะ ข้าเนี่ยจะพาเองมานอนที่นี่ทุกวันเลย ข้าจะมาเพื่อนเอง
เข้าใจมากเพื่อน เข้าว่านะเว้ย เรารีบกลับกันดีกว่า นะ แล้วชวนไอ้เจมฉลองกัน หนีป่ะ
พี่บอกเท่าแก่ตรง ว่าถ้าพี่ได้เป็นตำรวจเมื่อไหร่ พี่จะพาพ่อมาสู่ขอเพน เพนจะว่ายังไงจ๊ะ
ไอ้แก้ว สงสัยว่าไอ้เจนเนี่ย มันคงจะไม่อยากไปฉลองกับเราแล้วล่ะ
ไปกันเถอะ ว่ายังไงจ๊ะเพน
เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา